มาครับคลิปนี้มาร้อยซี่ลวดดุมใหม่ครับผม อันนี้จะเป็นดุมหลังเวฟนะครับ เราใช้ซี่ลวดเบอร์157ครับผมซี่ลวดจะมี2แบบนะครับ แบบนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นคอยาวอันนี้เป็นคอสั้น แต่รุ่นนี้มีแหวนให้ด้วยครับผม ส่วนคอสั้นนี้จะอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ข้างล่างก่อนครับผม ไปดูวิธีการร้อยครับผม อันนี้จะเป็นซี่ลวดคอยาวนะครับผม ใส่ลงไปก่อนครับ เว้นรูนะครับผม เว้นรูด้วย อันนี้จะเป็นคอยาวลงไปก่อนครับผม ส่วนคอสั้นจะใส่ข้างบนแล้วก็มีแหวนด้วยนะครับผม แหวนก็จะช่วยได้นะครับผม การซี่ลวดขาดได้ครับ นี่ครับผมต่อมาก็ข้างบนครับผม เวลาเราร้อยก็ ซี่ลวดคอสั้นที่มีแหวนนี่จะอยู่ฝั่งขวามือของเส้นข้างล่างนะครับผม นี่ครับ ร้อยออกนะครับผม แล้วก็มีแหวนให้ด้วยครับ ดีมากเลยครับ แล้วค่อยยกนะครับผม เดี๋ยวเราร้อยลงไปก่อน พอดีเป๊ะเลยครับ9เส้นพอดียกครับผม แล้วก็กลับข้างครับ นี่ครับ ต่อมาก็คอยาวเหมือนเดิมครับผม ลงไปข้างล่างก่อนครับ ดุมใหม่ครับผม เวลาเราร้อยลงก็ถ้าฝืดก็ใช้มือหมุนตามเกลียวลงได้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือดุมใหม่ครับ เวลาร้อยดุมใหม่เราจะ ร้อยข้างล่างลงก่อนแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นฝั่งขวามือนะครับ แล้วค่อยใส่ คอสั้นข้างบนครับผม ต่อมาครับผม คอสั้นก็ที่เหลือร้อยได้เลยครับผม อยู่ฝั่งขวามือของเส้นข้างล่างเหมือนเดิมครับ แล้วค่อยยกครับผม ก็เป็นที่เรียบร้อยครับผมการร้อยซี่ลวดดุมหลังครับ เรียบร้อยครับ